จุดเริ่มต้นทำไมถึงมาเป็นหมอฟัน
จริงๆแล้วตอนแรกอ่ะหมอไม่ได้อยากเป็นหมอฟันเมื่อตอนเด็กๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างเหมือนใจร้อนอ่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคงไม่น่าจะทำงานอะไรในแบบช่องเล็กๆแล้วชิ้นงานเล็กๆได้ไอดอลคือคุณพ่อหมออยากเป็นหมอค่ะเป็นหมอตามคุณพ่อเลยแล้วก็เรียนรามาด้วย
อืม อืม
เอาแบบว่าสคูลเดียวกันเลยแบบว่าที่เดียวกันเลยแล้วปรากฏว่าต้องใช้คะแนนกสพททันปะ
อืม
ไม่ทันจะมีวิชาเฉพาะแพทย์
อืม
ซึ่งหมอเองอะ ทำคะแนน part นั้นไม่ค่อยดีเลยอะเชื่อมโยงอะไรพวกเนี้ย
แกเชื่อมโยง
ไม่ได้เลย oh my god พอเห็นคะแนนออกมา จำได้เลยว่าตอนนั้นอะเศร้าเลยนะพอหมอรู้ว่ามันไม่ได้แน่ๆเราก็เลยโอเคอ่านหนังสือต่อเนาะ แล้วเราก็เลยต้องมาจบที่รอบชิงชนะเลิศก็คือรอบใหญ่ได้ไปลองเข้า Open House ทันตะเนี่ยเรามันก็เลยทำให้รู้อะว่าจริงๆแล้วเอ้ยมันก็น่าสนใจนะจริงๆอันที่หมออะชอบมากๆเรารู้สึกว่าเป็น inspire ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย เจ๋งว่าอะไรเงี้ยมันก็คือการทำ maxilloprosthetic ก็คืออย่างเช่นคนที่ตาหายคนที่หูหายจมูกหายอย่างเงี้ย
อืม
ทำยังไงให้ชีวิตเขากลับมาตอนประกาศคะแนนออกมาปุ๊บโอเคได้ทันตะที่จุฬา ก็ดีใจไปกรึบนึงแล้วสิ่งที่เราสนใจอะ maxillo pros มันจะต้องเรียนจบ6ปีก่อนถามว่าตอนนี้เรียนไหมก็ยังไม่ได้เรียนค่ะแต่เรียน pros นะแต่ไม่ได้เรียน maxillo pros เราเรียน pros ก็คือเรียนแบบพวกฟันพวกอะไรที่ใส่เข้าไปในปากเราไม่ได้ไปเรียนตาเรียนอะไรพวกนี้เนาะ
อ่าฮะ อืม